สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ปอกมะปรางทานกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ปอกมะปรางนะคะ นี่ค่ะ มะยง มะยง มะยงชิดค่ะหวาน จริงไม่ต้องปอกก็ได้นะคะทานทั้งเปลือกแต่มัน มันต้องกัดนะคะ ไม่ได้มีมีดคว้านไม่รู้ไปไหน <laughs> ไม่มีมีดควาน ปอกนะคะ นี่ นี่หวานหวานอมเปรี้ยว เมื่อก่อนจะเปรี้ยวเลยนะคะ มะปรางมะยงเนี่ย แต่ตอนนี้เขาผสมพันธุ์ใหม่ ก็กลายเป็นมะยงชิด แล้วก็หวาน หวานอมเปรี้ยว แต่หวานกว่าเปรี้ยวนะคะ หวานมากกว่าเปรี้ยวค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อร่อย อร่อย ไม่ต้องปอกเปลือกก็ได้นะจริงๆอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว จะทานเปลือกนะคะ <laughs> ทานยันเปลือกเลยค่ะ แต่เม็ดไม่ทานนะคะ หนึ่งลูกแล้วนะคะ ปอกหมดเลยนะคะ ลูกที่สอง แสงน้อยไปนิดนึงนะคะ อ๋อ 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 ค่ะ ใครมามั่งเนี่ย มาไหม มาคนเดียวทุกวันเลยคุณหนึ่ง คุณหนึ่งมายังคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Love you นะคะ <laughs> You ขอบคุณนะคะ มาเป็นกำลังใจ ไม่ไลฟ์นานนะคะ จริงหรือเขาว่าอดข้าว เราต้องร้องเพลงนี้ เพราะเราเป็นกุลสตรี กุลสตรี หลอกนะเจ้า ชีวิตจะวาย จริงหรือเขาว่าไม่ตาย ถ้ามุ่งหมาย หมดรักเสน่หา แต่ดวงใจฉันนั้นมันวนเพียงแก้วตา แม้นไม่ได้เสน่หา แค่ชีวาคงสั้น เธอคือคุณสตรี แสนดีพร้อมสิ้นสารพัน เธอคือจอมชีวัน นี่ค่ะมะยงมะยงเดี๋ยวทานให้ดูเลยนะคะโชว์ One Women Show ฉัน คือเพลงนะเอาเพลงเอามาลงนะคะ ลงเองเนี่ย เจอลิขสิทธิ์ ปีที่แล้วเจอลิขสิทธิ์เยอะเลย ดีนะเป็นคนที่ไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียสตายเลย ฉันปองรักด้วยศักดิ์ศรี เดี๋ยวขอดูโปรแกรม retouch หน่อยนะคะว่า retouch